สวัสดีค่ะ พี่น้องที่รักยิ่งทุกท่านนะคะ คิดว่าพี่น้องทุกท่านคงจะได้ฟังข่าวหรือว่าดูข่าวมาบ้างแล้วนะคะ เกี่ยวกับสมาพันธ์มวยแห่งสปป.นะคะ ที่ได้กล่าวถึงประเทศไทยอย่างโหดร้ายนะคะ จริงๆแล้วคนไทยรักประเทศลาวนะคะ รักประเทศสปป.ลาว แล้วก็ชอบที่จะไปเที่ยวที่สปป.นะคะ มะนาวก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ชอบไปสปป.บางครั้งปีหนึ่งไป สองถึงสาม ครั้งนะคะ สำหรับการไปท่องเที่ยวที่สปป.ทำไมท่านใจร้ายจัง ทำไมท่านถึงกล่าวถึงประเทศไทยแบบไม่น่าเชื่อเลยว่าท่านจะเป็นผู้นำนะคะ ลองคิดตรึกตรองดูอีกนิดนะคะ ก่อนที่ท่านจะพูดออกมา มันเป็นเรื่องที่กระทบกระเทือนจิตใจทั้งสองฝ่ายนะคะ คนที่สปป.ก็มาทำงานที่ประเทศไทยมากมาย เพราะคนไทยก็คิดอยู่เสมอว่าสปป.คือพี่คือน้องของเรานะคะ การที่ท่านออกมาพูดลักษณะนั้นไม่ให้เกียรติเราเลยนะคะ เราบอกตรงๆนะคะว่ามันกระทบกระเทือนจิตใจมากๆ ถ้าเป็นไปได้ท่านควรออกมาทำอะไรสักอย่าง ก่อนที่มันจะลุกลามบานปลายนะคะ แม้กระทั่งคนของท่านเองก็ยังออกมาตอบโต้ท่านอย่างรุนแรง ท่านคงต้องทำอะไรแล้วล่ะค่ะ ท่านเป็นผู้ใหญ่ ก่อนที่ท่านจะพูด ท่านต้องไตร่ตรองให้ดีนะคะ เราก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ชอบไปที่ประเทศของท่านนะคะ การพูดทุกคำพูดของท่าน มันดูจะโหดร้ายนะคะ สำหรับคนไทย เพราะท่านเอ่ยชื่อประเทศไทยเต็มปากเต็มคำนะคะ การที่จะอยู่ในมุมมองไหนก็ตาม แต่ท่านก็ต้องให้เกียรติเราบ้างนะคะ ที่เราออกมาพูดวันนี้ เราไม่ได้ว่าท่านไม่ดีนะคะ แต่เราอยากจะให้ท่านคิดก่อน ที่จะพูด เพราะผลกระทบที่จะตามมา มันมากมาย ลองไตร่ตรองในคำพูดของท่านดีๆนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ที่รับชมและรับฟัง พี่น้องชาวลาวที่เข้ามาทำงานในไทยทุกท่าน โปรดทราบนะคะ พวกเราคนไทยทุกคนไม่เคยรังเกียจท่าน ไม่ว่าท่านจะเป็นใคร เพราะเราถือเสมอว่า ไทยกับลาวคือพี่กับน้องนะคะ เราไม่เคยรังเกียจคนที่มาจากสปป.เลย แต่คำพูดของนายท่านทำให้เรารู้สึกไม่สบายใจเลย ท่านดูถูกเหยียดหยามคนไทย ทั้งๆที่เรารักประเทศของท่าน